1 211ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Job On The Road นะครับ วันนี้นะครับก็เริ่มต้นกันด้วยงานที่ 6 แล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 11:38 น.นะครับ ส่วนงานแรกนะครับ ผมเริ่มต้นกันตอน 8:30 น.นะครับ มาเปิดกล้องกันงานที่ 6 เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านะครับมีฝนตกลงมานะครับปรอยปรายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับฝนก็ทำท่าที่จะตกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้นะครับ วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ผมจะวิ่งงานได้ทั้งหมดกี่งานแล้วก็ได้เงินจากการวิ่งงานจากร้านมูฟและไลน์แมนไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่กันที่ร้านฟูจิวาราเมงนะครับในปั๊มปตท.ปากเกร็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่ คอนโดเอสโทกันที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ก็จากนี้ไปนะครับระยะทางก็ไม่น่าจะเกิน 3 กิโลเมตรนะครับก็ค่าขนส่งครั้งนี้ครับเราได้ไป 62 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารออาหารให้ลูกค้ากันสักครู่นะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่งานที่ 8 นะครับ เป็นครัวร้านปังฮีนะครับ ก็หยิบกล้องขึ้นมานะครับ ระหว่างรออาหารนะครับ ก็เนื่องจากว่า ตอนนี้นะรอนานมากนะครับ ก็เลยเอากล้องก็เลยขึ้นมาทำคลิปนะงานที่ 8 นี้นะครับ จากร้านครัวบังฮีนะครับ เมืองทองธานีนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่ หมู่บ้านสุพรรณลมนะครับ ก็อยู่คนละฝั่งกับตรงนี้นะครับ ระยะทางก็น่าจะประมาณ 4 กิโลเมตรเกือบ 5 กิโลเมตรนะครับ ก็เราได้ค่าขนส่งทั้งหมดนะครับ 85 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารออาหารให้ลูกค้ากันอีกสักครู่นะครับ ผมรอมา 2 คู่นะครับ เดี๋ยว รออีกสักครู่นะครับ
โอเคครับ เรามาดูเส้นทางระหว่างเดินทางไปยังปลายทางกันที่บ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้นะครับเราต้องออกจากเมืองทองธานีให้ได้ก่อนนะครับ ฝ่าฟันน้ำท่วมด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นน้ำท่วมด่านแรกนะครับ ระดับเลเวล 1นะครับ ยังไม่มีอะไรน่ากังวลมากนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ เป็นน้ำท่วมระดับเลเวล 2นะครับ ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 3 ด่าน 3 เลเวลนะครับ เดี๋ยวเราตามรถเก๋งคันนี้ไปนะครับ ไม่ว่าจะฝนตกน้ำท่วมแดดร้อน พายุฝนฟ้าร้องแค่ไหนนะครับ ก็จัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกสถานการณ์นะครับ <laughs> โอเคครับ เราผ่านน้ำท่วมด่าน2มาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นด่านที่3ด่านสุดท้ายนะครับ มาดูความลึกของน้ำกันนะครับ โอ้แม่เจ้า เกือบครึ่งล้อมอเตอร์ไซค์ได้อยู่นะครับโอ้โห ไม่ดับนะครับไปได้อยู่นะครับ โอเค เราผ่านทั้ง3ด่านมาเรียบร้อยนะครับ เราก็มุ่งตรงไปยังจุดหมายปลายทางของบ้านลูกค้ากันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็เวลา 18:37 น.นะครับ ก็ 6:37 นะครับ งานนี้นะครับเราได้ งานร้านไบชิคเก้นนะครับ ก็เป็นงานที่ 18 แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำ challenge ตัวเองนะครับ ให้ได้ทั้งหมด 20 งานนะครับ ตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้ากันปลายทางกันก่อนเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่ม 42 นาทีนะครับ เราก็มาอยู่กันที่งานที่ 10 แล้วนะเราก็มาอยู่กันที่งานที่ 20 แล้วนะครับ งานนี้นะครับก็ได้เป็นงานสุดท้ายนี้นะครับ เราก็ได้เป็นร้านยาโยอินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับของให้ลูกค้ากันในร้านกันก่อนครับ สวัสดีครับไลน์แมนครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ระหว่างรองานรออาหารที่ร้านยาโยอินะครับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น 6 นะครับ ก็เราก็จะมาสรุปยอดกันเลยนะครับ วันนี้นะครับวิ่งทั้งหมดนะครับ 20 งานนะครับ 20 ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าออเดอร์แรกเริ่มกันกี่โมงครับ ออเดอร์แรกนะครับ เริ่มกันตอน 8:15 นะครับ ก็มาสิ้นสุดกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ 1 ทุ่ม 45 นะครับ เดี๋ยวเรามา บวก รายได้ที่เราได้จากการวิ่งงานครั้งนี้ก่อนนะครับ 62 บวก 72 บวก 75 บวก โอเคครับ ตอนนี้ผมก็บวกงานทั้งหมดนะครับ 20 งานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ยอดไปนะครับ 1,115 บาทนะครับ แต่ว่านะครับ เราต้องมาหักลบกับค่าภาษีและค่าบริหารจัดการแอปก่อนนะครับ ถ้าได้ยอด นี้ไม่ต้องหักก็ดีนะครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวเรามาลบกันนะครับ เอา 1,115 นะครับ ลบ 17.55% นะครับ ก็จะหักไปนะครับ 265 บาทนะครับ ก็จะเหลือสุทธินะครับ 1,249 บาทนะครับ โอเคครับ ก็สรุปนะครับวันนี้นะครับ วิ่งงานได้ไปนะครับหักลบแล้วนะครับ ก็เหลือ 1,249 บาทนะครับแต่ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะครับ ยัน เกือบ 2 ทุ่มนี่ครับประมาณเกือบ12 ชั่วโมงเต็มนะครับ ส่งอาหารให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็ต้องขอลากันไปก่อนเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกริ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ195ไง สวัสดีครับ ผมครับ